สวัสดีค่ะชาว Bliss วันนี้มาถึงชาวธนูเนอะ มาดูกันครึ่งปีหลังชาวธนูจะเป็นอย่างไร ไพ่ Bliss ของพี่บอกว่า คุณมีความสุขนะ คิดแต่สิ่งดีๆได้ เป้าหมายที่คุณต้องการจะสำเร็จ บาปเคราะห์ที่เจอยังมีอยู่นะ เจ้ากรรมนายเวรมาขอเอาคืนอยู่ มีมีบางคนนะนะ เจ้ากรรมนายเวรยังรอ รอผลบุญจากคุณนะคะ คือต้องการน่ะ อืม ดังนั้นเนี่ย หากคุณให้อภัยอโหสิกรรม หรือว่าสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้เขาเนี่ย เขาได้รับนะคะ มากพอ ก็จะไม่อยู่กับคุณนะคะ ดังนั้นต้องอุทิศให้เยอะๆ อันเนี้ยมันมาเตือนเลยอะ เพราะว่าอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ มันดูจะเจาะจงนะคะ ว่ามาขอส่วนบุญนะ ที่พี่เห็นเด่นๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่ หากเป็นคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้วเนาะ ปล่อยวางทิ้งกิเลส ละความชั่วในจิตใจตนเองได้เนี่ย ปฏิบัติตามหลักพระพุทธเจ้า ลดนิวรณ์ ลดจิตอกุศลต่างๆนะคะ ถือศีลห้าศีลสิบ พรหมวิหารสี่ได้ แบบจริงๆอะนะ แบบว่า เออ ปล่อยได้เยอะอะ ปล่อยวางได้เยอะนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ดีเนี่ยจะเกิดขึ้น จะนำพาไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้เลย ส่วนใหญ่เน้นจะเรื่องงานจะดี ได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งที่อยากทำจะได้ทำ อืม และบางคนถ้ายิ่งปฏิบัติสมาธิกรรมฐานนะ จะยิ่งเจริญได้รวดเร็วเลยสำหรับธนูนะ อืม ตรงนี้บอกเลยว่าเน้นเรื่องงานเช่นกัน ดังนั้นท่านมาเน้นว่าแค่มีเจ้ากรรมนายเวรมาขอส่วนส่วนบุญส่วนกุศลยังมีแบบติดค้างกันอยู่เนาะ แล้วก็อยากให้คุณทำความดีเนี่ย ตรงเนี้ยทำดีๆเยอะๆ แล้วสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่กำลังเข้ามา ให้คุณเจริญแบบดีได้เลยอ่ะ รุ่งเลยแหละ อืม ดังนั้นแต่ว่าต้องปฏิบัติจริงจังหน่อยนะ อืม สำเร็จได้ บางคนสำเร็จได้ภายในครึ่งปีด้วยซ้ำ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าสำเร็จเลยอะ ดังนั้นเนี่ยพยายาม ปฏิบัติดีละสิ่งอะไรไม่ดีละเลยนะคะ แล้วอย่างที่บอกอ่ะยิ่งปฏิบัติสมาธิกรรมฐานได้ จะยิ่ง สื่อสารต่อสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลได้ดีเนี่ย โชคชะตาคุณจะยิ่งเปลี่ยนแบบ แบบยิ่งเร็วอ่ะอืม เนาะมันเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ถ้าบางคนยิ่งทำดีขึ้นเท่าไหร่มันจะเปลี่ยนเร็วขึ้นเท่านั้นแล้วมันจะเห็นผลเร็ว นะคะตรงนี้บอกเลย ดีแต่อย่างที่บอกถ้า ถ้ายังไงคุณก็ต้องไปมีบางคนที่บอกว่าต้องไป ทำบุญส่วนแบบว่าอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยเนาะตรงนี้ก็ เตือนแรงอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ฝากด้วยเนาะสำหรับชาวธนูนะคะตรงนี้ลองไปพิจารณาดูนะคะ มาดูไพ่แนะนำเนาะ ไพ่แนะนำองค์พ่อบอกว่า อยากให้คุณกล้าที่จะเปลี่ยน ตัดสิ่งไม่ดีออกไปจากจิตของคุณเห็นปะแล้วคุณจะสำเร็จ ไพ่ออราเคิลก็บอกว่าความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างยั่งยืนและถาวรเลยอืม สวยงามคุณจะสมปรารถนาเออจะมีความสุขที่แท้จริงอะนะคะ ชีวิตจะมีแต่สิ่งดีๆเนาะไพ่อสุรินราหูเนี่ยขึ้นมาเตือนเห็นป่ะบอกว่า ถ้าถ้าชาวธนูนะ ทำชั่ว คุณจะยิ่งได้รับผลที่มันแบบเพิ่มหนักหนักขึ้นเป็นทวีคูณอะ ทำไม่ได้เลยอะไรที่ คิดหวังหรืออะไรที่ ทำอยู่จะติดขัด มืดดำไปหมด ดังนั้นทำชั่วไม่ได้เหมือนกันเนาะอันนี้ทำทำเขาเรียกว่าทำชั่วไม่ขึ้นเลย นะคะ แล้วไพ่สังโยชน์ห้าเนี่ย คืออยากให้คุณ ละสิ่งไม่ดีนั่นเองตัดทิ้งซึ่งขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนาะ แล้วก็ เชื่อ ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า รักษาศีล ตัดกิเลสราคะ ไม่มีอารมณ์โกรธ โลภโทสะนะคะตรงนั้นถ้าตัดได้จะยิ่งดีอันนี้ที่บอกเห็นปะ ชาวธนูเนาะ ต้องทำดีให้หนักอะหนักและจะรุ่งนะคะคติธรรมคือ ปิดทองหลังพระ การทำดีอย่างที่บอกเห็นปะ เป็นคนดีสักอย่างเราไม่ต้องประกาศให้ใครรู้เนาะเอออย่างนั้นน่ะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ใช่ปะ จักรวาลรับรู้คุณตัวคุณเองก็รับรู้ถูกไหมอืมและความสุขมันจะอยู่ในใจเราไม่ต้องโชว์ใครเนาะ น้ำผึ้งหยดเดียวก็คือ อย่าทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่ อืม จริงๆมนุษย์ทุกคนน่ะ เริ่มจากดูตัวเอง ปฏิบัติตัวเองให้ดี ไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่น ไม่ต้องไปแก้ไขคนอื่น ไม่ต้องวิจารณ์คนอื่น จริงๆแล้วอ่ะ ต้องปฏิบัติตัวเองให้ดี แล้วเรื่องหรือปัญหาต่างๆมันจะไม่เกิดตามมาแน่นอน อืม แค่นั้นเลย เนาะ แล้วเรื่องนี้ เมื่อไหร่ที่เงินขัดสนน่ะ จงคิดว่าเดี๋ยวมันต้องมี เดี๋ยวเราต้องได้ ทุกอย่างคือบททดสอบ หรือมารที่มาคอยขัดขวางเรา แค่คิดว่ามี แค่คิดว่าได้ ทุกอย่างจะดี เนอะ ชาวธนูจ้า และสัญญาณบางอย่างนะ อย่างเช่น วันอังคารสีสีชมพู ปีจอ ปีกุล อาจจะเป็นทรายบางอย่างที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นเนาะ ลองดูกันนะ อันนี้ชาวธนูจริงๆไม่มีอะไรเลย แค่ปฏิบัติให้ดี แล้วก็ไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร อุทิศให้เขาบ้าง เพราะว่าบางทีเราก็ทำกรรมไว้ชาติที่แล้วเยอะอ่ะเนาะ แล้วความสุขมันจะมีแน่นอนค่ะ ฝากกดแชร์กับฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ